จังหวัดตราดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ที่ศาลาร้อยปีตราดรำลึกและบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดตราด นายพีระเอี่ยมสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบรอบ 100 ปีในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 และถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวันคล้ายวัน ประสูติครบรอบ 100 ปีในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 พิธีในครั้งนี้มีพระราชวชิระธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกายพระครูสุนทรวรทัศน์เจ้าคณะจังหวัดตราดฝ่ายธรรมยุตพระและคณะพระสงฆ์สมณศักดิ์ร่วมประกอบพิธีโดยมีข้าราชการผู้บังคับบัญชาลูกเสือคณะลูกเสือเนตรนารีและประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงทั้งนี้จังหวัดตราดจัดกิจกรรมตามมติของรัฐบาลเพื่อเฉลิมพระเกียรติทั้งสองพระองค์อันเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความสำนึกในพระราชคุณูปการที่มีต่อประเทศชาติ ที่สวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา นายวีกิจมณโรจน์กิจนายอำเภอเมืองศรีราชา เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และถวายเครื่องทองน้อย ราชสักการะ พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พร้อมด้วยพระสงฆ์10 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์และบทถวายพร เนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปี วันคล้ายวันประสูติหลังพิธีสงฆ์ผู้เข้าร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร 59 รูป ก่อนที่จะวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะ โดยมีผู้นำท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนหน่วยงานรัฐและเอกชนเข้าร่วม สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชกิจและประกาศพระเกียรติคุณของพระชนก พร้อมกับอุปถัมภ์สถาบันการศึกษา หน่วยทหาร โรงพยาบาล มูลนิธิ สมาคม ลูกเสือ เนตรนารี และกิจการอาสาสมัครต่างๆอย่างต่อเนื่อง